โรงเรียนบ้านสระนางมโนราห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลปลิก อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 28 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 87 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 39 คน รวมมีนักเรียนทั้งสิ้น 154 คน มีผู้บริหารจำนวน 1 คน นางพวงรดา อินทรทัศน์ มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน ธุรการ 1 คน ลูกจ้างนักการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูจิตอาสา 1 คน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน 1 คน รวมบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนจำนวน 21 คน
โรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ด้วยกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมีมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพ โดยบริหารงานด้วยระบบคุณภาพ PDCA ด้วยนวัตกรรมสระนาง 3H โมเดล
ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีนางอรอุมา ชูแสงสี เป็นหัวหน้าฝ่ายงาน นางสิริญญา พัวพันธ์ เป็นเลขานุการ ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการจำนวน 22 โครงการ 85 กิจกรรม ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีนายไมตรี ทั่วด้าว เป็นหัวหน้าฝ่ายงาน นางทิพย์สุคนธ์ ชัยสอน เป็นเลขานุการ ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการจำนวน 13 โครงการ 47 กิจกรรม ฝ่ายงานบริหารงานบุคคล มีนางกิติยาภรณ์ ชัยแก้ว เป็นหัวหน้าฝ่ายงาน นางณัฐนรี นวมวัฒน์ เป็นเลขานุการ ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการจำนวน 3 โครงการ 10 กิจกรรม ฝ่ายงานบริหารงานงบประมาณ มีนางวิภาวดี เทียนงาม เป็นหัวหน้าฝ่ายงาน นางสาวอำไพ พุทธถนอม เป็นเลขานุการ ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการจำนวน 3 โครงการ 5 กิจกรรม สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามโครงการระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาทุกประเด็นพิจารณา ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ย้อนหลัง 3 ปี การศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลการประเมินภาพรวม ปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับดีเลิศ และปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลการประเมินการพัฒนาเฉลี่ยรวมสูงขึ้นต่อเนื่องย้อนหลัง 3 ปีดังนี้ ปีการศึกษา 2564 ผลการประเมินร้อยละ 80.79 ปีการศึกษา 2565 ผลการประเมินร้อยละ 84.91 ปีการศึกษา 2566 ผลการประเมินร้อยละ 87.25 ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ย้อนหลัง 3 ปี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดี ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม และปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ และปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม และปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลการประเมินภาพรวม ปีการศึกษา 2564 ได้ระดับคุณภาพดี ปีการศึกษา 2565 ได้ระดับคุณภาพดีเลิศ และปีการศึกษา 2566 ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เฉลี่ยรวม 8 กลุ่มสาระ อยู่ในระดับ 3 ขึ้นไปสูงขึ้นย้อนหลังดังนี้ ปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับร้อยละ 8.22 ปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับร้อยละ 81.98 และปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับร้อยละ 82.30 ผลงานดีเด่นในรอบปีการศึกษา ปีการศึกษา 2564 1. โรงเรียนบ้านสระนางมโนรา เป็นโรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัล 2. ผู้บริหารเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัล 3. ครูได้รับรางวัลครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น 4. ครูได้รับรางวัลการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ กิจกรรมการประกวดสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ระดับยอดเยี่ยมและระดับดีเด่น 7 คน ระดับดี 3 คน ปีการศึกษา 2565 1. โรงเรียนบ้านสระนางมโนรา เป็นโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 3R S8 CS 2. นักเรียนได้รับรางวัล กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2566 1. โรงเรียนบ้านสระนางมโนรา ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2568 ระดับประเทศ 2. ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ จนเกิดผลดีต่อวิชาชีพครู จากศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช 3. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน เครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน 3 มิติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3